โรคตับชนิดไหนที่ติดต่อกันได้ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คคุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ปกติแล้วเวลาเป็นโรคตับอะค่ะ มันก็เป็นอยู่แบบข้างในเนาะหลาย ๆ คนก็จะคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะติดต่อกันได้ใช่ไหมคะแต่จริงๆมันจะมีอย่างหนึ่งค่ะที่เกี่ยวกับโรคตับแล้วมันจะติดต่อกันได้ก็คือตับอักเสบแต่ก็ไม่ใช่ทุกชนิดนะคะ มันจะเป็นแค่ชนิดของ A กับชนิดของ E แค่นั้นนะคะ ที่เป็นไวรัสตับอักเสบอันเนี้ยค่ะที่มันจะติดต่อกันได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเชื้อไวรัสตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นB C D พวกนี้ค่ะ มันจะติดต่อกันทางเลือด ซึ่งในชีวิตประจำวันเราก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลมันก็ไม่มีทางที่เลือดกับเลือดมันจะสัมผัสกันอยู่แล้ว แล้วก็มาเข้าร่างกายเราอะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น A กับ E เนี่ยเขาสามารถติดต่อกันทางน้ำลายได้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นอันอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเชื้อโรคไม่ได้มีเชื้อโรคอะค่ะ มันก็จะไม่ได้ติดต่อกันอยู่แล้วนะคะ ง่ายๆมันก็เหมือนการติดต่อตามพวกทางเดินหายใจที่อาจจะติดต่อผ่านน้ำมูกอะค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นชนิดไวรัสตับอักเสบของ A กับ E อะค่ะ มันติดต่อผ่านน้ำลายได้ ก็คือให้เราระวังเรื่องพวกนี้เอาไว้ด้วยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่ามีคำถามเกี่ยวกับโรคตับหรืออะไรอีกนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์หรือว่าถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีทั้งประเทศค่ะ